สวัสดีครับเกม ที่กำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็น เจ้ากะลากับน้องเชียร์น้องแชมป์สวนสยามนะครับเตะเดี่ยวกันนะครับ อ๋อลูกแรกเจ้ากะลาได้แต้มนำออกไปก่อนนะครับ น้องแชมป์ฟาวนะครับ กะลานำ 1-0 ครับ กะลาเสิร์ฟพุ่งดีครับ น้องแชมป์ทำไงครับ คู่นี้นี่จีบกันมานานนะครับกว่าจะลงตัวครับเพิ่งมาลงตัววันนี้แหละครับ แต้ม0-1ครับ กะลารับได้ กะลาหยอดอย่างนี้ก็โดนดีครับน้องแชมป์ต้องจัดหนักครับโอ้โห เฮ้ย เกือบโดนกล้องครับเมื่อกี้ครับเฉียดนิดเดียวครับ แต้ม1 เท่าครับ ปาเตียครับปาเตียข้างในเตะยักบาทครับ ข้างในเตะยักบาทครับ นี่ครับกาลากำลังจะเสิร์ฟนะครับ แต้ม1 เท่าครับ กาลาเสิร์ฟหยอดดีมากครับลูกนี้ครับโอ้โห นี่ครับเสียงเพื่อนบ้านนะครับตบมือให้เจ้ากาลากันเกรียวกราวนะครับ ถ้าไม่รับลูกนี้ก็ลงอยู่ตรงประมาณตรงครึ่งวงกลมของจุดคนโยนเลยนะครับ เสิร์ฟหยอดดีมากครับ เท้าเปล่านะครับ อ้าวพลิกเน็ตลงครับ โอ้โหลงแบบไม่มีสิทธิ์เถียงเลยนะครับ ลูกลงกลางเส้นเลยครับเห็นเห็นเลยครับมองจากตรงนี้ก็เห็นเห็นเลยครับว่าลงกลางเส้นเลยนะครับ เอามาดูกันต่อครับว่าวันนี้กรุงศรีจะแตกหรือเปล่าครับ กะลานำไป3-1แล้วครับ น้องแชมป์นี่ ถือว่าอาวุธครบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีหัวลูกโดดเหยียบหรือว่าลูกเตะนะครับ แต่ว่าเจ้ากาลานี่จะข้ามเขียวเป็นหลักนะคือข้ามฝ่าเท้าครับ น้องแชมป์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มตามอยู่1-3ครับ เสิร์ฟไม่ผ่านหัวกาลาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ โอ้โห กาลาลากไก่มากครับลูกนี้ครับ ถ้าเหยียบนี่น่าจะติดเน็ตครับก็เลยยันไปหลังครับน้องแชมป์หลุดไปครับ นี่นะครับ ถ้าวันไหนนักกีฬาท่านใดเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับอย่าได้ไปแตะเชียวนะครับ เจ้ากะลาคนนี้ฝีมือดีมากครับเตะเดี่ยว น้องแชมป์ทำไง เกือบโดนเกี่ยวครับ แต้ม1-3ครับ เสิร์ฟปัน ดูลูกเหยียบโอ้โหโดนเหยียบข้ามหัวครับ <laughs> เป็นไปได้ยังไงครับ โดนเหยียบข้ามหัวแล้วลูกลงเลยวงกลมไปนิดเดียวครับ ก็โดดเหยียบสูงมากครับ ตอนลงสนามนี้น้องแชมป์เป็นต่ออยู่ 3-2 นะครับ เอาตอนนี้ฝั่งเจ้ากะลาเป็นฝ่ายต่อแล้วครับ ราคาเอียงมาฝั่งกะลาแล้วนะครับกะลาออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากครับ ข้อดีของเจ้ากะลานี้ในการเตะเดี่ยวนะครับกะลาจะเสิร์ฟแปรกระแทกลูกได้ไวมากครับลูกเดินทางเร็วมากครับ แล้วเลียดเน็ตด้วยครับ น้องแชมป์ต้องเตะแล้วครับโอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> เมียตีเจ็บกว่านี้อีก
ถ้าตีโดนอีกทีนึงให้1,000เลย
<laughs> ตอนนี้ ราคาออกไปทางกะลานะครับกะลา เป็นต่ออยู่ 2-1 นะครับ แต้ม1-4ครับ กะลาบอกสบายเหยียบอย่างนี้ใครจะไปรับล่ะครับ ที่ใส่รองเท้าข้างเดียวนี่คือไว้รับลูกเวลาเขาเสิร์ฟมาซ้ายนะครับเห็นนะเจ้ากะลาจะใส่รองเท้าข้างเดียวนะครับ กะลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ลบด้านเสีย1,000เลย อ๋อต้องโดนนักแข้ง <laughs>
แชมป์ เข้าทางนู้นเลยนะไม่เอาตรงๆ
วันนี้ FC เจ้ากะลามาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนบ้านนะครับ เสิร์ฟมาว้าวกะลาแตกครับ ไล่ขวาสุดแตกครับเสิร์ฟลงขา เสิร์ฟลงเท้านะครับเท้าที่ไม่มีรองเท้าครับแตกครับ กะลาต้องเบรกเกมเสิร์ฟก่อนครับ แต้ม2-4ครับ แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ โอ้โหเสิร์ฟตัดหลอกหน้าเท้าดีแล้วนะครับ กะลาหลงแล้วนะครับแต่ลูกออกครับ นิดเดียวครับ ออกประมาณ2คืบจักจั่นเนี่ยครับ กะลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้โหเสิร์ฟกระแทกลูกไวมากครับน้องแชมป์ตีหัวเอากะลาดักได้ครับอย่างนี้ก็นรกดีครับโอ้ กระโดดไปค้างตัวบนอากาศก่อนนะครับแล้วค่อยเหยียบครับ เห็นน้องแชมป์ยึกไปทางซ้ายครับแล้วเหยียบไปขวาเลยครับ
ပြော တယ် လို့နင်းတဲ့ဇိုးနေနော်။အိုင်နာလေးတယ်လို့ညင်အောင်လို့ကျန်တာနော်
คือถ้า กะลายืนตรงกลางนี้น้องแชมป์ต้องโหม่งไปซ้ายหรือไปขวาแน่นอนครับกะลาดักซ้ายเลยครับติดหัวครับ
9နှစ်9နှစ်
แต่5-2ครับ เสิร์ฟพุ่งมาดีครับ น้องแชมป์ทำไงขึ้นเตะกล้องหลบก่อน
ကောင်းပါလေ
<laughs>
ဒီကြနားတော့ပြက်မမင်းနဲ့နှုတ်သီးတွေရိုက်မယ်ဒီတော့
แต้ม2-5ครับ เสิร์ฟไล่ขวาสุดกาลาจับได้ลากไปห่างเน็ตนิดนึงอ้าวโมงดีครับ
ကောင်းတယ်ကွာ လိုင်းထဲမှာ
โมงดีมากครับลูกนี้ครับโมงหยอดหน้าขวาน้องแชมป์นะครับ
ညင်ဝိုက်လား ညင်ဝိုက်လား ဘုံညင်ဝိုက်လားကိုင်နာပေးတာ
เมื่อวานนี้น้องแชมป์ เฮ้ยมาคนจีนนี่ว่ะ เมื่อวานน้องแชมป์ปราบ เพื่อนบ้านไป2เกมรวดครับปราบเจ้าหยอง ไป2เกมรวดครับวันนี้กาลาจะมา
ဟေး
ตีกรุงศรีอีกครั้งครับ เกือบติดครับ
ငါမထောက်မှာပါနော်25 25အမအမက25ပါ
แต้ม2-5ครับ อ๋อน้องแชมป์เสิร์ฟหยอดเอากะลาแตกครับ
အောင်ပါ
เสิร์ฟหยอดขาซ้ายเจ้ากะลาครับเจ้ากะลามีปัญหาครับ ต้องเสิร์ฟหยอดกินอย่างเดียวครับต้องเสิร์ฟลงขาให้ได้ครับ ถ้าเสิร์ฟใส่หัวนี้ เจ้ากะลารับได้แน่นอนครับเป็นข้อดีของ คนพม่านะครับจะเปิดลูกหัวลูกแรกได้ดีมากครับ ไล่มาเป็น3-5แล้วครับปัน เอากาลาแตกอีกแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ราคาเหมือไหนเหมือกันแล้วครับ
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ พี่
อย่าบังกล้องดี เฮ้ยเขาไลฟ์สดไปเพื่อนบ้านไม่เป็นไรหรอก ผมถ่ายวิดีโอครับผมไม่ได้ไลฟ์สดครับ ภาพ HD นะครับ เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ
ကောင်းနေပါ
มี คลิปตะกร้อดีๆให้ดูอยู่เรื่อยๆครับ แต้ม4-5ครับ อ๋อน้องแชมป์เสิร์ฟปั่นดี โอ้ลากค่อนข้างห่างครับเอ้า น้องแชมป์ดูแล้วยื่นขาไม่ถึงครับก็เลยไม่เอาครับ
พี่ครับ ဒီကြောပြောအောင်ကောင်း
ตอนนี้น้องแชมป์เริ่มเห็นจุดอ่อนเจ้ากะลาแล้วนะครับ
အခုခေါင်းနေနဲ့လောက်ဆွဲပြီနော်
นี่ครับเพื่อนบ้านชาวต่างชาติมาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ เอากะลาเสิร์ฟลงในเส้นเลยครับ
ဟုတ်ပါတယ်
กะลาเสิร์ฟพุ่งดีมากครับ นักกีฬาเปลี่ยนข้างครับ อ๋อยังไม่เปลี่ยนครับกรรมการบอก7แต้มก่อนค่อยเปลี่ยนครับ
တောင်းထောင်ပါ
แต้ม 6-4ครับ
ရေး
อ๋อน้องแชมป์มีปัญหาขาขวาครับ เจ้ากะลาก็เจอจุดอ่อนของน้องแชมป์เหมือนกันแล้วครับตอนนี้ครับ
ဘယ်နှမကိန်းလဲပြိုင်ပြိုင်ဘယ်နှမချိန်လဲတော့မကိန်း
เอาเพื่อนบ้านย้ายฝั่งไปฝั่งนู้นกันเต็มเลยครับทีนี้ครับ
တော့မကိန်း9မိနစ်ချိန်ပါလေဒီကတော့တောင်းထောင်ပါအဲဒီအထက်ကြီးတောင်းထောင်ပဲ
จริงๆนำ2แต้ม3แต้มนี้ไม่ถือว่าห่างนะครับ
7 4
แต่ลูกเสิร์ฟต้องเน้นต้องออกให้สุดครับ สวัสดีครับ แต้ม7-4ครับ โอ้โหกาลาเสิร์ฟดีมากครับ น้องแชมป์เอ้าโดนหลังตีนกาลาครับอย่างนี้ก็นรกดีครับเฮ้ยไม่ข้ามครับ
မလုံးကွာ
โอ้โห เกี่ยวสวยลากสวยครับ เหยียบติดเน็ตครับ กะเอาสะใจครับ
အဲ့လုံးကနှမျောလိုက်
น้องแชมป์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้ม4-7ครับ ลูกออกครับ ลูกออกประมาณคืบนึงครับ น้องแชมป์ก็ต้องวัดลูกเสิร์ฟครับต้องเสิร์ฟให้สุดครับถ้าเสิร์ฟไม่สุดนี่กินกะลาไม่ได้แน่นอนครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟแปรล่างข้ามฟรีตายไม่มีบล็อกนะครับ เอาลูกเสิร์ฟพิงเน็ต น้องแชมป์ต้องเตะแล้วครับ
ဟုတ်ပါ
มารอดูรอชมกันต่อครับ
ဒီပါပါဒီသာချမ်းချမ်းပါခင်ဗျ
20 21 20 21ประมาณนี้ โอ้โหเหยียบแรงมากครับ
ကိုပြောတာအဲ့ဒီအောက်နေဆိုင်ပြီးတယ်လူတွေပဲထိုးကြည့်ပြဆိုင်
เอ้ยน้องแชมป์รุ่นเดียวกันกับพี่รุ่นเดียวกันอายุเท่ากัน <laughs> แต้ม7-4ครับ เสือไล่ขวายกันแล้วครับ แชมป์ต้องโดดเตะแล้วครับไม่โดดเตะไม่ตายครับ วันนี้เจ้าหยองพม่าครับส่งตัวแทนคือเจ้ากะลาครับ
ရနေ နေပဲလေ
เป็นศึกของหงสาวดีครับวันนี้ครับ
နေနေပဲလေမရ
หยอดดีครับโอ้ลูกพลิกเน็ตครับกะลาไม่ทันครับลูกนี้ครับ
5 7
มาดูจังหวะช็อตน้องแชมป์เสิร์ฟครับ
တကြီးတောင်းထောင်ပါခင်ဗျာ
แต้ม5-7ครับถือว่าไม่ห่างนะครับ ลูกลง ลูกออกครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้
အကိုနဲ့ခေါ်နော်ကျွန်တော် တော့ခုမှ 16နှစ်တောင်ပြည့်တယ်
ผมไม่ลง ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่กรรมการ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้จับข้างไหนเลย เอากะลาเสิร์ฟหยอดค่อนข้างโด่งครับอย่างนี้ก็เสร็จน้องแชมป์สิครับ เจ็บเท้าแทนเลยครับ ฝั่งเท้าเปล่าเอาไปรับลูกเตะครับ กะลานี่ยอมรับว่าอึดจริงครับ
ဟုတ်တယ်ဝေချမ်းနေပဲပတ်တာဆဲပြည့်
แต้ม5-7ครับ น้องแชมป์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เอาข้างสนามเงียบกริบเลยครับให้นักกีฬาได้ใช้สมาธิหน่อยครับเอากะลาแตกครับ เอาละครับราคาน่าจะเริ่มปั่นป่วนกันอีกรอบครับ เมื่อกี้ราคากะลาเป็นต่อถึง 2-1 ครับ ใครต่อราคาเยอะๆไว้นิด
အားတဲ့ညောင်းနော်တောင်းထောင်
อาจจะต้องรีบออกตัวให้ไวครับ แต้ม6-7ครับ
ဝေးပါတယ်ခင်ဗျာ
ลูกออกครับ ออกครับ มองจากกล้องตรงนี้ก็เห็นครับว่าออกครับ
တဲတန်ပါခင်ဗျာ
ติ๊บติ๊บติ๊บ ออก แต้ม7-6ครับ
ရှမ်းခွာရှမ်းပဲ့ရိုးရတင်ပြီးညနာလေး
ลูกดีครับโอ้โหเจ้ากาลาเสิร์ฟวัดเส้นวัดเส้นเลยนะครับ
ကောင်းပါတယ် ခင်ဗျာ အေး စစ် ကြ ပါတယ်အဲ့လိုကောင်းတော့ပါလေအေးရှမ်းတယ်ဒီကသူတို့ညီပြရတော့ဘာမှမရဘူးခိုင်းလို့မရပါဘူးဘာမှပါတော့ကျွန်တော်ကဝါရိုက်လို့မရဘူး
กาลาหนีไปแล้วครับเป็น8-7ครับ8-6ครับ น้องแชมป์รับอยู่ ลากล้นเยอะครับเคลียร์ไม่ถึงครับกาลาปิดฉากได้หรือเปล่ายกไม่ดีครับโอ้ แต่กาลามีเหลี่ยมหัวด้วยครับ ลูกนี้ยกล้นไปเยอะครับ
ဘယ်လိုပြ
ท่านผู้ชมอย่าให้ผมไล่
နည်းနည်းမမြင်
คนที่บังกล้องนะครับมีแต่ทีมงานน้องแชมป์นะครับผมไล่ไม่ได้นะครับ
နည်းရွှေ့ပြီးမယ်လို့လက်ကမငြိမ်ဘူး
แต้ม9-6ครับ โอ้เสิร์ฟวัดเส้นวัดเส้นเลยครับ
ကောင်းပါတယ်ခင်ဗျာ
โอ้กาลาเสิร์ฟซ้ายสุดขวาสุดเลยครับใครจะไปรับได้ครับลูกอย่างนี้ครับ
လက်မြောက် ပေးမယ်ကိုလက်မြောက်ပေးဖို့နေပါနော်
แต้ม10-6ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับน้องแชมป์แปรข้ามไปดูกาลาครับจะจัดการน้องแชมป์ยังไงครับ เอาไป กาลาบอกเอาไป รับไป เดี๋ยวครับ เบื่อมีขาวจริงๆครับ แต้ม11-6ครับเหลือ2แต้มเกมครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ น้องแชมป์ลาก เอาโดนกาลาหยิบแล้วครับกาลาสั่งสอนอีกแล้วลูกออกครับ โอ้ลูกแต้มครับเหยียบออกครับ
ဒါကွာညဝိုင်း
ออกไม่เยอะนะครับออกสัก
လက်ကမငြိမ် ဘူးဖြစ်နေတယ်
ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งครับ
မိပါရဲ့ကွာမိပြီးတော့လောက်ချလိုက်
<laughs> โอ้กาลา ลูกแต้มยังไงลูกนี้ก็ต้องเป็นแต้มแล้วนะครับเหยียบออกเฉยเลยครับ
ပါတယ်ဗျကိုပါဆိုလားပွဲမတည့်လို့
แต้ม6-11ครับ อ้าวกาลาหลงแล้วยังกลับมาทันครับเหยียบ โอ้โหลากมาได้ครับเสิร์ฟดีมากแล้วนะครับน้องแชมป์ครับ
ရရတိကကြပါတော့ကိုရလက်မငြိမ်လို့ပါ
กาลาเสิร์ฟหยอดมาน้องแชมป์เตะแน่นอนครับลูกนี้ครับ
来ကြောက်တယ်
เอา กาลาบุจะแตกก็แตกง่ายๆครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้ดูกาลาเดินมารอแล้วนะครับเดินมาถึงลูกแล้วนะครับแต่แตกไปเฉยเลยครับ แต้ม7-11ครับ เอาเสิร์ฟดีครับโอ้โหกาลารับได้เฉยเลย โมง ลูกนี้น่าจะรับได้ครับ เหมือนจะหลงทางไปหน่อยนึงครับลูกโดนหัวนิดนึงครับแล้วก็ลงไปเลยครับ
ที่พักตะกร้อนี่พักละเอียดมากเลยครับสุดยอดเลยครับ
แต้ม11-7ครับ ออกกาลาเสิร์ฟดีครับ น้องแชมป์ ทำยังไงโดนเข่าแล้วครับนรกแน่นอนครับลูกนี้ครับโอ้โห ลูกเหยียบแรงกว่าลูกเตะครับ เหยียบแรงมากครับ
2000 2000 2100
ลูกเหยียบนี้แรงกว่าลูกเตะจริงๆครับ
နှစ်ခေါက်100ကျော်နေပါဗျာနိုင်100ပဲရောမယ်နိုင်2000ရ မယ်
แต้ม 12-7ครับแต้มเดียวเกมครับ เอาเกมครับน้องแชมป์เหยียบติดเน็ตครับ โอเคครับนี่ครับนักกีฬาที่ดีนะครับเตะจบเกมก็ต้อง จับไม้จับมือกันครับขอโทษขอโพยกันครับ โอเคครับขอจบ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ